เราจะกิน กิน กิน กินแล้วก็กินนะครับแปลว่าเป็นคนคิดสูตรเค้กตรังเลยใช่ไหมครับ เมนูแรกมาแล้วชาเลยนะ ชาหมูย่าง เอาจีบหมูนะครับ จิ้มส้มเจือง นี่มาดูปาท่องโก๋ทอดแท้ๆ โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรปาท่องโก๋ไส้ไก่ โรตีแกงเนื้อ สวัสดีครับ ถึง จังหวัดตรังกันแล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตรังกัน พาทุกคนไปเที่ยวตรังกัน ใช่ไหมคุณเขาครับ หิวยังครับ ตรังเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของกิน ของกินมีหลากหลายมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเมืองท่าที่ค้าขายกับเมืองจีนเยอะ เพราะฉะนั้นมีทั้งคนจีนตั้งรกราก มีทั้งประเพณีวัฒนธรรมจากจีนมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป เที่ยวในเมืองตรังกัน ตั้งแต่ลงใต้มาเรายังไม่มีแบบในเมืองเลยนะเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นในเมืองและเป็นเมืองที่ของกินขึ้นชื่อมากๆด้วยมีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นหมูย่างเค้กขุกมิ่ง เค้กตรัง ติ่มซำอะไรต่างๆนานาเยอะแยะหมดบรรยายไม่หมดทีเดียวทีนี้เราอยู่ถึงที่แรกแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ซื้อเค้กมาก่อนเลย เปิดด้วยขนมหวานกันเลยครับวันนี้ไป <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยไปในเมือง ไปลงกัน นี่อันนี้เป็นร้านเค้กเก่าแก่ในเมืองตรังนะครับ ชื่อเค้กขุกมิ่ง คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เคยกินตอนเด็ก
เอาละเอาสิเอาไปลอง เดี๋ยวถามชื่อเขาด้วยนะมึงชื่ออะไรเรียกถูก
หมอลาว
หมอลาวหมอลาว
มีรสเยอะมากเลยอ่ะ
อยากกินมะพร้าวอ่อนอ่ะ
มะพร้าวอ่อนฝอยทองหนูอยากกินส้ม
เอามะพร้าวอ่อน เอาดิ
ส้มอยู่นี่
งั้นเอาสองอย่างเลย
เนี่ยโบราณมันคือไม่ใส่อะไรเลย
อันนี้รสไผ่
อ๋อนี่คือเค้กไข่ไม่อะไรเลย
ใช่รสดั้งเดิม
นี่ถือว่าเป็น ร้านที่เก่าแก่ที่สุดเลยเนาะ
เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตรัง
เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตรังเลยครับ ไม่ทราบว่าคุณป้าขายมานานหรือยังครับเนี่ย
รุ่นที่สอง
รุ่นที่สองโอ้โห
รุ่นแรกพ่อกับแม่
นี่รุ่นแรก นี่รุ่นแรกคุณพ่อ
เป็นคนจีนลี้ภัยสงคราม
นี่ต้นกำเนิดนะครับ
คุณพ่อ
อ๋อขุกมิ่งคือชื่อคุณพ่อ
ค่ะ
อ๋อชื่อโกขุกมิ่งอ๋อ แปลว่าเป็นคนคิดสูตรเค้กตรังเลยใช่ไหมครับอ๋
ใช่ค่ะ
นั่นไงนั่นไงคุณพ่อ
อแล้วร้านอื่นๆก็เอาไปทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เค้กมีรู มีต้นกำเนิดที่ตำบลลำภูรา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง จากผู้ที่มีชื่อว่า ขุกมิ่ง แซ่เฮง ขุกมิ่งได้คิดค้นทดลองและดัดแปลงนำถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร ทำเป็นเตาอบขนมเค้ก แต่ยังพบอุปสรรคคือ ขนมเค้กสุกไม่ทั่วถึงทั้งลูก ขอบสุกตรงกลางไม่สุก ตรงกลางสุกขอบไหม้ ขุกมิ่งจึงสร้างแบบพิมพ์เจาะรูไว้ตรงกลาง เพื่อให้ความร้อนกระจายให้ทั่วถึง และนี่จึงกลายเป็นที่มาของเค้กตรังมีรู
คือในความทรงจำเนี่ยร้านเนี้ยคุณว่าตอนพ่อพามาสักประมาณ5-6 ขวบ7 ขวบแล้วเนี่ยพ่อทำไกด์ครับทางใต้เนี่ย
นะคะ
ผมก็มาตามพ่อประจำเนี่ยคุณว่าเหมือนพาลูกทัวร์มาแวะอะไรแถวๆนี้ครับ
ก็น่าจะ
เห็นร้านแล้วคุ้นมากน่าจะใช่ <laughs> เพราะเก่าแก่จริง
อ่า อ่า
เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน นี่มาถึงตรังวันแรกนี่ก็ขนมหวานกันเลยนะครับ
เลยยังไม่ได้ทานข้าวเลย
นี่ลอง ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าไม่ทานข้าวก็แสดงเค้กต้องอร่อยเพราะหิว
แม่
<laughs> ให้คุณแม่นุชทานก่อน
นุ่ม
อันนี้เลยโหนี่แค่จับนะยังนุ่มเลย
นุ่มตั้งแต่หยิบขึ้นมาเลย อร่อย
อันนี้คืออย่างนี้
อ่า
นี่
ทานได้เลย
อร่อยมาก รู้สึกถึงความแบบมันไม่เลี่ยนอ่ะ
ไม่เลี่ยน
อุ้ยกินไปหมดเลยเหรอ
หมดเลยดิ
ไม่เหลือให้นี่
ไม่เหลือ
ไม่เดี๋ยวขอพอกันนะคะ
เดี๋ยวกินไปแล้วครับ อร่อย จริงๆมันอารมณ์เหมือนมันคือเค้กไข่อ่ะแบบใส่กลิ่นใบใส่กลิ่นเข้าไปด้วย
อันนี้ไม่ใส่กลิ่นค่ะไม่ใส่ค่ะใส่ใบเตย
อ๋อเหรอครับ
ใบเตยใส่
ใส่เครื่อง
คือใส่ของแท้เลย
ใบเตย
อันนี้ใส่มะพร้าวแล้วก็น้ำมะพร้าว
ใส่มะพร้าวนี่ก็มะพร้าว
บดละเอียดเลย
อร่อยครับ
แต่ว่ามัน
อร่อยมากอร่อยจริงๆครับเค้กขุกมิ่ง เบาๆอ่ะกินแล้วไม่เลี่ยนเหมือนเค้กฝรั่งนะครับแล้วราคาถูกมากเลย95 บาทแล้วราคานี้ดั้งเดิมเมื่อก่อนนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อุ้ยเมื่อก่อน
4 บาทอะไรเงี้ย
กล่องละ35 3 กล่อง 100 ค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้กล่องนึงเกือบ100แล้ว
แล้วต้นทุนมันขึ้นหมดแล้วครับ
วัตถุดิบขึ้นไม่รู้กี่รอบ
จริงครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมาลอง original ใหม่เราไป ลุยตรังต่อกับของกินนะครับนี่คุณมาถึงลองชิมเลยครับ ดูสิอร่อยไหมเค้กขุกมิ่ง ตอนนี้เราอยู่กลางเมืองตรังแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าจากร้านขุกมิ่งจะไปโกยาวทั้งอย่างนะปิด โทรไปจะไปร้านโกชอยก็ปิดแต่ร้านนี้เปิดเราโทรเช็คแล้วนี่ชื่อร้านอะไรนี่ เฉินเจียติ่มซำคาเฟ่นะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันเชงเม้ง ซึ่งเราก็เพิ่งได้รับรู้มาไม่กี่วันก่อน แล้วเราก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าที่ตรังเนี่ยคนจีนเยอะไงหยุดแบบร้านเก่าแก่เนี่ยหยุดหมดเลยยิ่งร้านที่ชื่อจีนจีนหยุดหมดเลย <laughs> แต่อันเนี้ยเป็นร้านแบบเหมือนเป็นสไตล์ใหม่แล้วก็เลยเปิด ไอ้ร้านเก่าแก่นี่ปิดหมดจริงๆแต่พรุ่งนี้จะเปิดหมดละ เดี๋ยวคืนนี้จะไปวางแผนกันพรุ่งนี้เราจะกิน กินกินกินแล้วก็กินนะครับ <laughs> ดูน่ากลัวมากนะ เช้ามื้อเช้ามื้อสายมื้อเที่ยง มื้อบ่ายและมื้อเย็นนะครับ เราจะกินกัน5มื้อเลยแต่เรากินไม่เยอะนะเราจะชิมอย่างละหน่อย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 แล้วก็ระหว่าง หลังจากกินเนี่ยเราก็ไปหาที่เดินเล่นอะไรเงี้ยย่อยๆบ้างนะครับ ถึงแล้วนะครับเฉินเจีย ก็เป็นร้านแนวใหม่นิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้ร้านแนวเก่าอย่างที่บอกว่าไม่เปิดเลย อุ้ย นึกว่าเซเว่นเส้น นี่เขามีประวัติด้วยนะเขาบอกว่าเชฟพลเมื่อ 16 ปีก่อนเนี่ย เดินทางไปเรียน ถึงเมืองกวางโจวเลยนะเรียนภาษาทำอาหาร อดีตทำซาลาเปาไส้ครีม คือเอาง่ายๆเลยว่าเป็นร้านแบบฟิวชั่น เอาความเป็นแบบเก่า
ขีดแล้วนะ ยังขีดแล้วนะ
มาทำให้มันเจ๋งขึ้น
หนึ่งเขียนเลขหนึ่งจำนวน
ดีนะดีนะ นี่ดูสิ
ค่ะ
เมนูสวยนะเนี่ย
อุ้ยเหมือนร้านนั้นเลยอ่ะ
เมนูแรกมาแล้วชาเลยนะชาหมูย่าง แปลกดีชาหมูย่างแล้วก็นี้
นี้
เกี๊ยวกุ้งซอสเสฉวนอันนี้เกี๊ยวกุ้งซอสเสฉวนนี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะมนุษย์
ข้าวเหนียวไส้หมูแดง
ฟองเต้าหู้เอาข้าวเหนียวทอดใส่ผมดมให้ดมมันเป็นกลิ่น
ซินนามอน
ซินนามอน นี่คือกลิ่นเขาก็เอาแค่กลิ่นเฉยๆเราลองชิมอะไรดีลองชิมชาก่อนแล้วกันนะ ให้คุกกี้มาด้วยนะชิมชาดู
แล้วอยากกินคุกกี้
กลิ่นหอมดีครับเดี๋ยวก่อนชิมไปชิมก่อน แบ่งกันนี่มีชาไหมกินคุกกี้ด้วย เฮ้ยอร่อย และจุดเด่นที่ต่างกันนะ ติ่มซำที่ต่างเนี่ยเขาไม่จิ้มกับจิ๊กโชว์จิ้มกับนี่เนี่ยเขาเรียกว่า ส้มเจือง
น้ำจิ้มติ่มซำที่พบได้ในทุกๆร้านติ่มซำในจังหวัดตรัง มีชื่อเรียกหลายชื่อ กำเจือง คำเจือง ส้มเจือง หรือค่อมเจือง คาดว่าได้รับอิทธิพลมาจากอาหารของชาวไทยเชื้อสายจีน มีลักษณะเป็นน้ำจิ้มสีแดงออกไปทางส้ม เนื้อมีสัมผัสข้น รสชาติออกหวานนำ
อ่ะลองชิมอะไรก่อนดี ลองก๋วยเตี๋ยวหลอดดู
อร่อย
อืม
อร่อยนะ
อืม
แม่ลืมถ่าย
เราไปนึกถึงก๋วยเตี๋ยวหลอดที่มัน
อืม
หม้อ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงอร่อยมากเลย
เผ็ดอ่ะ ผมอยากกินแต่มันเผ็ด
ตัวหมูแดงเขาอร่อย หนึ่งสองสาม เอ๊เป็นข้าวเหนียวทอดนะครับใช่ไหมข้าวเหนียวทอดไส้หมู ได้เดี๋ยวป้าหยิบให้เลยอ่ะกินทั้งคำไปเลย อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยนะ อุ้ยเฮ้ยร้านนี้ดี เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาได้เลยอยากทำทำเลย เอาอีกแล้ว
โอ้อร่อยเนี่ยบอกพี่ก็เนี่ยอร่อยมากนะเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวหกเดี๋ยวหล่น
มาก
ต่อไปเดี๋ยวลองเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งพริกเสฉวนนะครับ ไม่เผ็ดขุน อร่อยเลย
เจียพริกให้เขา
ไม่เผ็ดเลยอร่อย เมนูต่อไปมาแล้วนะครับให้ดูกันซาลาเปาไส้ลาวาไข่เค็มอันนี้ของขุน กุ้ยช่ายนึ่ง จีบหมู แล้วก็ฟองเต้าหู้จริงๆแล้วน่ากินอีกหลายอย่างนะแต่เราไม่สามารถกินได้หมดจริงๆเรากินได้แค่นี้แหละอันนี้เป็นข้าวเหนียวทอดไส้หมูข้างในนะครับ อร่อย อร่อย เอาจริงๆนะ อร่อยกว่าโกปีฮับพามที่ซอยอารีนี่พูดจริงนะเอาใช่ป่ะจริงๆถ้าไปเปิดที่กรุงเทพนะ ร้านแตกบอกให้ ไอเนี่ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงเนี่ยอร่อยมากนะ สิ่งที่เจ๋งคือร้านนี้เขาจะ ดูจากประวัติเชฟเนี่ย เขาเป็นเชฟที่แบบไปเรียนจากที่จีนมาแต่ว่า adapt ทำให้อาหารมัน ทันสมัยมากขึ้นได้ดีมากๆเลยนี่เห็นป่ะนี่เล็กจิ้มเอาจีบหมูนะครับ จิ้มส้มเจือง เดี๋ยวชิมให้ดู
ข้างนอกนี่ลูกนี่
อร่อย นี่ ให้ดูกุ้ยช่ายนึ่งนะครับ นี่กุ้ยช่ายนึ่งมีซอสเขาด้วย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อร่อย ว้าย <laughs> เห็นไหมบอกแล้ว
ใกล้ๆโกปีอัพนะ
ข้าวเหนียวอะ
ตายแน่
โอ้โห ข้าวเหนียวหมูเนี่ยเจ๋งข้าวเหนียวทอดหมูเนี่ย
มาก่อน
ถ้าสั่งบะหมี่หมูแดงมาก็คิดว่าอร่อยเพราะว่าตัวหมูแดงเราลองในก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วอร่อย อันนี้เลยนะฟองเต้าหู้ใช่ไหมมนุษย์ยัดไส้อ่ะ ข้างนอกเป็นฟองเต้าหู้อ่ะข้างในน่าเป็นไส้หมูแหละมาชิมดู อร่อย อร่อยแล้ว งานนี้เขามีความดั้งเดิม และฟิวชั่น ขึ้นมาด้วยทำให้มันแบบเพิ่มมูลค่าได้ดีมากๆเลยแต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะ เนี่ยชาเนี้ย60 65มั้ง60 65เนี่ย ถ้าอยู่กรุงเทพก็มี80 ถึง 120ร้านนี้นะครับเฉินเจียงคาเฟ่นะครับ confirm เลยอร่อยมาก10คะแนนนะ ให้10คะแนนเลยแล้วกันไม่รู้จะหักตรงไหน อร่อยหมดเลยอะ เดียวเฉพาะราคา แบบไม่แพงเลยเนี่ยเมื่อกี้ชาไอชาเนี่ย65นะ ไอพวกซาลาเปานะซาลาเปาไข่เค็มลาวา25 25นี่ไม่แพงเลยนะ แล้วก็ไอ้แป้งข้าวเหนียวไส้หมูย่างเนี่ย3อันเนี่ย55 บาท ราคาไม่แพง ขนมจีบหมู33 บาท เนี่ย33 บาทหมูแน่นๆเลยอ่ะหมูแน่นๆและอร่อยด้วยใช่ จีบหมูอร่อยมากนี่ทุกคนก่อนเปลี่ยนร้านเนี่ย ชื่อขนมจีบสังขยานะครับ คุณย่าบอกว่าเป็นขนมดังของที่นี่ มาที่ต้องกินคุณย่ากินให้ดูเลยคุณย่ากินดูเลยอ๋อเป็นไส้สังขยาข้างใน ขอแบ่งด้วยขอแบ่งด้วย เท่าที่ดูจากลักษณะนะ มันเป็นเหมือนแป้งพายอะแป้งพับอะ แล้วก็ ผมคุณเขาเนี่ยลองชิมดูอันมือจับเองนะครับ แล้วข้างในก็เป็นไส้สังขยานะครับนี่ดูนะ เห็นข้างในไหมข้างในไหม ไส้สังขยา
สังขยาแห้งๆนะ อร่อยนะ
อร่อยดีอร่อยดี มันเหมือน แป้งมันเหมือนแบบ แป้งพายแหละ แป้งพายแป้งกะหรี่ปั๊บอะ กรอบๆไม่ได้กรอบมากเรียกกรอบแบบกรึบๆอะอย่างนั้นอะ แล้วข้างในเป็นสังขยาแห้งๆหน่อย ดีเลย ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องนะครับเรือรัศดาเอ็กเพรสนี่เห็น คนตะกะอยู่ข้างไหม กินมื้อเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรอกินมื้อเย็นแต่รอกินมื้อเย็นเนี่ยอันนี้ที่เราซื้อจำได้ไหมที่เราซื้อที่อะไรนะเค้กขุกมิ่ง
ขนมงา แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอาหลัวเอาหลัวอะไรไม่รู้
เป็นภาษาจีนอ่ะ
อืม
จำชื่อไม่ได้ละที่
ต้องทำอย่างนี้ไหม
หม้อเหลาหรือขนมงาพอง หม้อแปลว่างา เหลาแปลว่าพอง เป็นขนมที่ได้รับสืบทอดวัฒนธรรมการกินมาจากชาวจีนฮกเกี้ยน ที่อพยพเข้ามาทำเหมืองแร่ในจังหวัดภูเก็ตสมัยอดีต ส่วนผสมหลักของขนมงาพองก็คือ หัวบอน แป้งข้าวเหนียวโม่สด และงาคั่วจากเตาถ่าน
อะไรนะ
อร่อย ไม่เก่าด้วย
ตกลงอร่อยหรืออร่อย
อร่อย <laughs> อร่อย
เดี๋ยวให้แม่นกชิมให้ดู รสชาติเป็นไงบรรยายให้เป็นแบบนักรีวิวหน่อยสิ
กรอบ หอมงา
มันไม่มีไส้เลยใช่ไหม
บางๆกวงๆเออ
ไม่มีไส้เลยใช่ไหมไหนชิมมั้งชิมมั้ง
เหมือนแบบ
ไม่เคยชิมมั้ง
ไม่เอาอันใหม่ไปเลย
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวทำหกอะ
หวานนิดนึงอ่ะ
เออแต่หวานไปหน่อยนึงแต่มันก็ไม่หวานมากแล้วนะ
ไม่หวานมาก หมายถึงว่ามันมีความหวานนิดนึง ขุนไม่ลองชิมเหรอลูก ขนม ของจีนนะ ที่ร้านเค้กขุงมิ่งอะไรนะงาอะไรสักอย่างรู้
อาหลัวอะไร
อาหลัวสักอย่างเนอะ ไม่รู้คุณชอบไหมชอบไม่ชอบบอกได้นะคุณไม่ชอบโอเค
ไม่ชอบเหรอ
<laughs> เป็นขนมแบบโบราณนิดหนึ่งนะครับเด็กอาจจะไม่ค่อยชอบไม่ชอบก็คือคุณแม่แบ่งคุณแม่กิน
มาให้แม่
เดี๋ยวเย็นนี้ก่อนไปกินร้านซินจิว ซินจิวมั้งซินจิวสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นตอนนี้นะครับเราออกมาจากโรงแรมแล้วเราอยู่ตรงหอนาฬิกาอันนี้ก็จะเป็นร้านเก่าแก่อีกร้านหนึ่งนะครับก็ดูรีวิวมาเหมือนกัน เดี๋ยวไปลองกินดูนะครับ ถึงแล้วนะครับร้านซินจิว เป็นร้านแบบเก่าแก่มากคือเข้ามาข้างในเนี่ยรู้ได้ถึงความเก่าแก่เลย แค่นี้แหละครับแค่นี้กันครับ โอ้นี่นะครับที่นี่ จีบนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้วยแล้วกันเนาะถ้วยละ20อันนี้คือแบบตังแท้ๆนะคือเขายกมาแล้วเราก็หยิบเท่าที่กิน ไม่ต้องสั่งเดี๋ยวเดินมาให้หยิบ เรามาชิมอย่างแรกก่อนเลย จีบหมูเป็นแบบหน้าตาก็เป็นแบบธรรมดานะอันนี้ เรารีวิวตามจริงแล้วกันนะแต่ร้านเนี่ยดูแล้ว เขาดังเรื่องปาท่องโก๋ จะได้ feel บรรยากาศแน่ๆ นี่อะไรนะส้มเจือ ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่าเรียกมาทั้งวันเลยส้มเจือเนี่ย
พระเอก ปาท่องโก๋คือพระเอกของร้านนี้
อาจจะไม่อร่อยเท่าร้านที่แล้วนะ แต่ก็อร่อย เอาส้มเจื้อง
มันมีหลายชื่อมากเลยอ่ะ
อ๋อมันมีหลายชื่อแล้วแต่จะออกเสียงเป็นภาษาจีนไง นี่
มันเทศ
นี่ฮะเก๋า
ทำจากมันเทศ ถั่วลิสง นำไปโม่ละเอียดแล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลน้ำส้มเกลือ
ผล อ่ะอ้าว ไอ้ฮะเก๋าดีนะ
นะแต่อร่อยนะ
ร้านนี้ฮะเก๋าดีฮะเก๋าอร่อย นี่ทุกคนเนี่ยไอ้กระดาษเนี่ยเมื่อกี้แม่นุชเข้ามาบอกว่าให้จดใส่เลยไหมคะเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันคือที่จับปาท่องโก๋นะเดี๋ยวจับให้ดู โอ้แต่ร้านนี้นะเรื่องอากาศมันเรื่องอุณหภูมิร้านอะหายห่วง ร้อนหายห่วง นี่คือนั่งร้อนอยู่แต่ไม่เป็นไรมันได้ feel มันได้ feel อันนี้อะไรนะโกปีโบราณ
กินกาแฟตอนนี้เหรอ
ต้องชิม โอ้โห เข้มข้นอันนี้มีเหรอ
ชิ้นอร่อย
มี
ป๊าป๊าเอากล้องมาใกล้ๆ
นี่เอาสิขุนเลือด ไม่ห้ามถือห้ามถือแค่นั้นก็พอแล้วอันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเนื้อเป็นเนื้อสัตว์อะไรลองกินดูคุณชิมให้ท่านผู้ชมดูสิ
ว่าปลา
อร่อยไหม
เด้ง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 
อร่อยเหรออร่อยเหรอโอเค
เด้ง
นี่ มันต้องจิ้มนี้ด้วยนี่ น้ำจิ้ม ขอบคุณครับได้แล้วแล้วแบบไอ้เล็กๆก็มีใช่ไหมครับ
โอ้เล็กๆไม่ได้ตำแต่
เอาวันนี้ไม่ทำเหรอโอ้เสียดายอ๋อไม่ทำแล้วอ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ตำ
อ๋อตอนนี้ไม่ทันโอเค มาแล้วครับพระเอกของร้านนี้คือปาท่องโก๋เนี่ย อันนี้เนี่ยเห็นอันนี้ไหม เขาเรียกว่าสังขยาโบราณ นะ มันไม่เหมือนสังขยาใบเตยปกตินะมัน texture มันจะหยาบๆหน่อย เนี่ยเขากินอย่างนี้กินอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จับอย่างนี้แล้วค่อยกินนะครับ นี่ โอ้น่ากินน่ากินเห็นไหม โอ้โห นี่จิ้มสังขยาด้วยนะ คุณจิ้มสังขยาด้วย ระวังร้อนนะลูก
โอ้โหอร่อยมากค่ะพี่
อร่อย แม่อร่อยไหมอร่อยนะ เฮ้ยมันอร่อย อร่อย อันนี้สมกับที่เขาดังจริงมันอร่อย ตัวปาท่องโก๋อะ แป้งมันเหนียวหนึบหนับ เคี้ยวอร่อยดีอะคือเคี้ยวหนึบหนับอะ แล้วพอจิ้มกับสังขยาโบราณเนี่ย มันมีความเป็นสังขยาเต็มๆอะที่มันไม่มีแบบใบเตยมาวุ่นวายอะ นึกออกไหม มันคือสังขยา ขอเพิ่มได้ไหมน่าจะได้นะ ร้านซินจิวนะครับตามชื่อเลยปักป้ายมาเลยซินจิว ปาท่องโก๋สังขยาต้องสั่ง ถ้าใครกลัวไม่กลัวนอนไม่หลับก็เนี่ยโกปีเนี่ยอร่อย มนุษย์ลองชิมดู เข้มข้นถ้าเต็ม10ส่วนตัวให้ประมาณ 8.5 แล้วกันเพราะว่ามันไม่ถึงกับอร่อยหมดแต่บางอย่างอร่อยมากนี่มาดูปาท่องโก๋ทอดแท้ๆ ของอร่อย อ๋อแล้วพี่ก็ไปประกบกันประสานกันด้วยน้ำเปล่าเหรอครับ อ๋อเอาน้ำเปล่ามาเชื่อมกันเฉยๆลูก ห้ามเป็นตัว อ๋อแล้วเราก็ลงเลยนี่มาดูนี่ นะ นี่ของเด็ดมาแล้วนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วเขาบอกว่าทำไม่ทัน นี่ เขาเรียกว่าอะไรปาท่องโก๋ไส้ไก่ คือรูปร่างมันเหมือนไส้ไก่นะแค่นั้น มาเดี๋ยวมาลอง
ทำทัน
มาลองชิมกัน จิ้มสังขยานี่สังขยากินเดี๋ยวป้าชิมก่อน ดีเลย จิ้มกินเลย แป้งเดียวกันแต่กรอบเป็นแบบกรอบถ้าแบบใหญ่มันหนึบเหนียว อร่อยไหมอร่อยไหมเฮ้ยอันนี้ดี ที่นี่นะปาท่องโก๋คือ เต็ม10ได้10จริง อร่อย เดี๋ยวชิมบะหมี่แม่นุชก่อน คือแม่นุชสั่งบะหมี่ไปตั้งแต่แรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วก็เลยจะไม่เอาแล้วกินอย่างอื่นไปแล้ว ปรากฏว่าเพิ่งมา
จะกลับอยู่แล้ว
เฮ้ยก็อร่อยนะ เอาหมูแดงมาชิมบ้างเลย
น้ำซุปอร่อยไหมลูก
หมูแดงมันดูดีมากเลยอ่ะดูดิ คือมันดูหนานุ่มดีนะ น้ำตากินได้
ที่ถ่ายไว้ยัง ที่ถ่ายไว้ยัง
เมืองตรังเนี่ยนะเรื่องหมูแดงเนี่ยดูแล้วไว้ใจได้ คือเป็นเมืองที่ทำหมูอร่อยอ่ะทำหมูย่างอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนซินจิวแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านหน้า น่าจะเป็นโรตีนะคืนนี้ก่อนนอน ไปเข้าไปกินกัน ต่อที่ร้านต่อมานะครับคือร้านโรตีเมืองตรังนะครับโอเคงั้นเอาโรตีกรอบเฉยๆครับ ครับผม แล้วก็ โรตีแกงเนื้อมีใช่ไหมครับ โรตีแกงเนื้อครับที่หนึ่ง เมนูแรกมาแล้วชาเย็นนะครับนี่ ชาเย็นใต้ ชิมกัน
ไม่ได้ทำนิ้วโป้งยืนเลย
เขาห้ามเหยียบ
โอ้
ตรงนี้ด้วยเขาติดไว้ห้ามเหยียบ
อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
คุณทำไม่ได้กระโดดตีเลย
แต่อาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนไอ้ร้านนั้นนะแต่ว่ากลิ่นอะไรพวกเนี้ยหอมดีแต่บางๆหน่อยอร่อยเลยอร่อยเลยคุณย่าชิมดู
อุ้ยเหมือนที่เบตงเลย
เออ ใช่
อร่อย
ชาหอม
เหมือนฮ่องกงด้วย
นี่มาแล้วครับอันนี้โรตีแกงเนื้ออันนี้โรตีกรอบนะครับจะแบ่งเขาจะแยกนมกับน้ำตาลมานะครับให้จิ้มเองไม่ราดมาเลยซึ่งดีมากเลยนะ เดี๋ยวชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อน ชิมน้ำอย่างเดียวก่อนชิมน้ำเดียว อร่อย งั้นผู้ชม เห็นได้ไหม
กรอบมาก กรอบเดียว
อร่อยเลย โรตีเหนียวหนึบหนับกำลังดีเคี้ยวอร่อย เนื้อเนี่ยไม่ได้เปื่อยมากนะ แต่กัดก็นุ่มๆสบายๆเลย เครื่องแกงดีเครื่องแกงแบบ มันเป็นแกงเหมือนแกงมัสมั่นนิดๆนะเนาะอารมณ์แบบนั้น นี่ส่วนนี้โรตีกรอบ โรตีกรอบไหม นี่เดี๋ยวจิ้มให้ดู นี่โรตีกรอบจิ้มนมข้น โอ้ บางกรอบ เฮ้ย
อร่อยกว่าที่กระบี่
มันคือโรตีบางกรอบอร่อยกว่าอ่าวลึกเยอะเลย <coughs> โห เฮ้ยนี่อร่อยจริง
มันบางมาก
เออ
เนี่ยดูแผ่นนี้เลย
อืม
ก็ดูแผ่นที่บางมาก
อืม
ๆมันบางมากเลย
ว้าว
มันโฟกัสปะ
เฮ้ย
บางแบบ
เออโหยมาแล้ว
อืม
อืม โอ้โห อร่อยเอาจริง
แล้วมันจะเค็มๆ
เป็นโรตีที่อร่อยมากอย่าลืมนะครับ โรตีเมืองตรัง ขาดจากซินเจียซินจิวมานิดเดียวเองเดินมาประมาณแบบ ตดยังไม่ทันหายเหม็นอะถึงละ เพราะนั้นมากินซินจิวเนี่ยหรือเผื่อท้องก็มากินนี่นิดนึง เออ โอ้อร่อยอร่อยจริงๆน่าลองอีกหลายอันนะแต่เราไม่ไหวแล้วเราลองแค่2อันนี้พอละเต็ม10นะ ร้านโรตีที่เคยกินมานะร้านนี้คือเต็ม10แล้วกันให้เต็ม10เลยจริงนะมนุษย์ เนาะ มนุษย์ชอบมากเพราะมันบางกรอบจริง คืนนี้คงหมดเวลาแค่นี้แหละ เพราะอิ่มมากๆแล้ว ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมนอนแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเลยมารีวิวแต่เช้าเลย อาหารเช้าติ่มซำเมืองตรังที่ฮิตๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปกินกัน มื้อสายมื้อเที่ยงมื้อบ่ายมื้อเย็นกินให้หมดทุกร้าน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันพรุ่งนี้ มารีวิวกันต่อ